สวัสดีครับเพื่อนๆลา One Piece Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับวันนี้เป็น part ที่ 2 ของ Activating Power ครับหรือการปลดปล่อยความสามารถนั่นเอง การปลดปล่อยความสามารถครับคือการใช้ตัวละครที่มีโปสเตอร์ชื่อเดียวกันนะครับเพิ่มพลังให้กันครับและเราก็จะได้ปลดปล่อยความสามารถให้กับตัวละครที่เป็นตัวละครหลัก หรือใช้ตัวละครหลักของเราเนี่ยแหละครับไปเพิ่มพลังด้วย Book of Secret ครับเราก็จะได้รับการปลดปล่อยพลังเช่นกัน ซึ่งปลดปล่อยพลังออกมาแล้วครับ พลังไหนมันจะเด็ด พลังไหนมันจะดี และเราควรจะใช้พลังไหนเก็บไว้บ้าง หลายๆ คนยังไม่ทราบกันใช่ไหม และวันนี้ครับเราจะได้รู้กันเลยครับว่าพลังเหล่านี้ที่ถูกปลดปล่อยออกมา จนรวมกันเป็นพลังของกองโจรสลัดที่เรียกว่า Ability นั้นมีอันไหนเด็ดๆบ้างนะครับ เราไปรู้จักกับ Ability ทั้ง 10 กันเลยนะครับ จะเห็นว่าที่เมนูการจัดทีมโจรสลัดของเราเนี่ยจะมี Active Power ขึ้นมาด้านล่างซ้ายเนาะเห็นไหมนี่ครับ เราก็กดไปครับจะเจอ Active Abilities ทั้ง 10 แบบเลยนะครับผม เราก็ไล่อ่านกันได้เลยนะครับ อันดับแรกครับ อยู่กับการลดความเสียหายจากการถูกโจมตีจากคู่ต่อสู้นั่นเอง เอาละครับที่เลเวล1เนี่ยก็ลด damage ได้ 3%เองอะโอ้โหแบบน้อยมากเลยการโจมตีตอนนี้มันแบบหลักหมื่นเท่านั้นเอง 3%มันก็ 300 ลด damage กัน 300 นะครับผมที่เลเวล3ครับ ลด damage ไป 10%ครับก็ลด damage ได้หลักพันเองเหรอ กินเนื้อทีก็ฟื้นคืนแล้วนะครับผมซึ่งผมมองว่า damage reduction เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ในตอนนี้นะครับในปัจจุบันนะ ซึ่ง ที่เลเวล3เนี่ยเราต้องปลดปล่อยพลังนี้มาถึง 15 ครั้งรวมกันนะครับ ทั้ง 6 ตัวละครเลยนะ โอ้โห ก็ค่อนข้างจะเปลืองนะครับ ผมว่าเปลืองค่อนข้างเปลือง ถ้าใครได้อันนี้แล้วได้อันอื่นดีกว่า ผมว่าแนะนำอันอื่นดีกว่านะครับผมอันที่ 2 ครับ คือ recovery boost นั่นเองนะครับผมคือเพิ่ม เวลาเรากินเนื้อใช่ไหมเราจะได้ฮิวเลือดโจรสลัดใช่ไหมตอนนั้นเลยครับเราจะได้ boost เพิ่มไปอีกครับ ซึ่งมัน boost ได้ถึง โอ้โห สูงสุดครับที่เลเวล 5 ครับ ต้องใช้ Recovery Boost ถึง 24 ระดับเลยทีเดียวนะครับ ผมจะเพิ่ม ค่า Recovery ให้กับกองโจรสลัดถึง 1,000 หน่วยเลย โอ้โห ได้กินเนื้อแบบฮิวแรงๆ แบบ คลิปบอนนี่ผมหรือเปล่านะครับ น่าใช้เหมือนกันนะครับ เนื้อชิ้นหนึ่งนี่เลือดเต็มอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ยังมีความสามารถอื่นๆที่ดีกว่า อันนี้ขอตะไว้ก่อน กักไว้ก่อนนะครับผมยังไม่ดียังไม่ดี เอาเลยครับ มาดูความสามารถถัดไปครับกับ Charge Special นั่นเอง หรือการลดเวลาการชาร์จท่าไม้ตายครับ อันนี้เป็นการ เชิงรุกและเชิงรุกและเราชาร์จท่าไม้ตายไวๆเนี่ยเราจะได้โจมตีเขาด้วยท่าไม้ตายแรงๆใช่ไหมอย่างดาบผ่าเรือของมีฮอคเนี่ยโอ้โหต้องชาร์จให้ไวเลยตัวละครบางตัวนี่เอามาฟาดท่าไม้ตายอย่างเดียวเลยใช่ไหมนั่นแหละครับผมนี่เลยครับเรามี ability ในการส่งเสริมการลดเวลาการชาร์จแล้วนะครับผมนี่เลยเลเวล1ต้องใช้ถึง 10 ระดับครับลดชาร์จท่าไม้ตายไป1 turn ตั้งแต่เริ่มเกมครับแล้วก็ที่เลเวล2ใช้ถึง 20 ระดับโอ้โหต้องใช้อย่างน้อย 4 ตัวละครเลยนะ จัดไปนะครับผมอันนี้ก็น่าเก็บไว้ถ้าตัวละครมีช่อง สล็อตที่จะ ใส่ ability ได้เยอะๆเนี่ยอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับผมอันถัดไปครับคือ slot Rare Boost นั่นเองนะครับเพิ่มโอกาสที่จะได้สุ่มลูกแก้วตรงสีออกมาเมื่อเราต้องสุ่มทุกๆ turn ที่เราสูญเสียลูกแก้วเดิมไปนั่นเองนะครับผมเอาเลยครับก็มี 3 ระดับด้วยกันซึ่งระดับ 3 เนี่ยสูงสุดเนี่ยต้องใช้ถึง 20 ระดับ slot Rare Boost เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้กองโจรสลัดของผมครับมีเพียงระดับ 5 เท่านั้นได้เลเวล 1 ของ slot Rare Boost มาครับก็จะโอกาสน้อยมากๆจะเห็นในคลิปบอนนี่แล้วโอ้โหตรงข้ามอย่างเยอะนะครับผมจัดไปเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น ability ที่แนะนำเหมือนกันเพราะเป็น ability สายรุกครับสายโจมตีเนี่ยน่าใช้มากๆแต่ก็ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นถ้าสล็อตมันไม่พอ มันจะมี 2 สล็อตที่แนะนำมากๆเลยอันนี้แนะนำสุดๆเลยนะครับกับ Bind Resistance ครับหรือปลดโซ่นั่นเองนะครับผมความสามารถในการปลดโซ่นั้นตัวละครในเกาะถัดๆไป area พิเศษถัดๆไปจะเริ่มเจอเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับคุณผู้ชมความสามารถ Bind Resistance เนี่ยเป็นความสามารถที่ค่อนข้างจำเป็นในหลายๆตัวละครที่เราปลดปล่อยพลังออกมาได้ควรเลือกพลังเหล่านี้ครับ เป็นการปลดโซ่ครับซึ่งผมเนี่ยทีมเนี้ยมีแค่ระดับ 6 เท่านั้นเองซึ่งเลเวล 1 เนี่ยกว่าจะได้ปลดโซ่ 1 turn ครับต้องมีถึง 10 ระดับเลยทีเดียวโอ้โหค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับผมและแน่นอนครับที่เลเวล 3 ครับ 20 ระดับครับสามารถปลดโซ่ได้ถึง 3 turn เลยนี่แทบไม่ต้องง้อท่าไม้ตายของมอร์แกนของเฮเมโป10 เอกแล้วนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากๆผมว่าเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยสำหรับ Bind Resistance เนี่ยพอเขาล็อกปุ๊บเขาปลดให้เลยครับเรียบร้อยเลยครับผมเรียกว่า เป็น ability ที่โคตรจำเป็นนะครับผมถัดไปครับเป็น Poison Resistance ครับหรือการต้านพิษนั่นเองซึ่งที่ระดับเลเวล3ครับ20 ระดับครับเขาจะไม่โดน damage จากพิษเลยโอ้โหก็ สำหรับพิษนั้นผมว่า damage มันยังเบานะ เบามากนะครับผมซึ่ง ability นี้เรียกว่ายังไม่จำเป็นในปัจจุบันแต่อย่างใดงั้นเราข้ามไปก่อนนะครับผมความสามารถถัดมาครับในการต่อต้านการสูญเสียความสามารถกัปตันและก็เพื่อนนั่นเองนะครับผมความสามารถนี้ค่อนข้างจำเป็นครับ หลายๆ คนเคยเจอแฟรงกี้ใช้ท่าไม้ตายเคนทารอสกันแล้วใช่ไหมโอ้โหความสามารถกัปตันหายไปครับ หายไปเลยนะ นั่นเลยครับผมเรียกว่าทีมง่อยไปเลยอ่ะเหมือนกันครับความสามารถการสูญเสียความสามารถกัปตันเนี่ยคล้ายๆกับโดนล็อกกัปตันยังไงอย่างนั้นเลยครับผมซึ่ง ความสามารถทั้ง เจ้า Bind Resistance หรือการปลดโซ่และการต่อต้านการสูญเสียความสามารถกัปตันเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็นความสามารถที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือกมาก่อนครับเลือกมาก่อน คิดอะไรไม่ออกเลือกไว้เลยครับจำเป็นมากๆครับ และใครที่ได้ ability นี้บ่อยๆครับเลือกเก็บไว้ครับ ในอนาคตคุณจะได้ใช้ประโยชน์อย่างแน่นอน โอเคนะครับคุณผู้ชม เอาเลยครับความสามารถถัดไปครับ Map Damage Resistance ครับ คือการลดความเสียหายจาก แผนที่นั่นเอง พวกพายุทรายพายุทรายนะครับผมในอนาคตมันจะมีอะไรอีกมันจะมีแบบสายฟ้าเอเนลูอะไรอย่างงี้นะครับ God เอเนลูนะครับผมจัดไปนะนั่นแหละครับผมมันจะ ทำความเสียหายให้กับทีมเราพอสมควรแหละแต่ตอนนี้มันก็ยังเบาๆนะครับ หลายๆคนก็เอ้ยเอารับสู้เลย รับสู้เลยไม่ค่อยจำเป็นนะครับ เพราะว่าที่เลเวล2เนี่ย กว่าจะไม่โดน damage เลยเนี่ย ต้องใช้ถึง 20 ระดับเลยนะ 4 ตัวละครเลยนะ ค่อนข้างหายากนะครับผมอันนี้ก็ช่างมัน <laughs> โอเคครับ เรารู้จักกับความสามารถที่จำเป็นไปแล้ว 4 อย่างครับ อีก 1 อย่างครับ ถ้าใครชอบนะ ถ้าใครชอบนะ ในการแบบ แทงคู่ต่อสู้อะไรอย่างงี้ยืนแทงอะไรอย่างงี้นะครับผมจัดไปเลยกับ Auto Heal ครับ Auto Heal เนี่ยความสามารถจะเหมือนเจ้าหญิงวีวีเลยครับคุณผู้ชม คือเมื่อจบ turn โจมตีของเราครับเขาจะ heal HP ให้ทีมโจรสลัดของเราครับ ซึ่งมันเจ๋งมากๆตรงที่ระดับสูงๆเนี่ยมัน heal ถึง 1,000 เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห น้องๆวีวีชัดๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครที่อัพ ความสามารถที่ถูกปลดปล่อยมาถึงระดับ 5 สัก 5 คนอย่างเงี้ย โอ้โห 5 คนก็ทั้งทีมแล้วนี่หว่านะครับผม โอ้โห ก็จะได้ heal 1,000 ทุกๆ turn โอ้โห สุดยอดเลย ไม่ต้องมีวีวีเราก็มี heal อะไรประมาณนี้นะครับ โคตรจะเท่นะ เออ เท่เหมือนกันนะผมว่านะครับผม แต่มันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ กับ เวลาเจอบอสโหดๆเนี่ย 1,000 ฮิวมาก็เท่านั้นแหละตายอยู่ดีนะครับก็เลือกใช้กันให้ถูกครับถ้าคิดไม่ออกแล้วว่าตัวละครนั้นควรจะมีสล็อตอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกก็เลือก auto heal ไว้กันเหนียวครับก็จะได้ heal เด้งเลือดตึงตึงตึงขึ้นมาจะได้แบบอุ่นใจนะครับเวลาโดนเต่าโจมตีโดนปูโจมตีจะได้แบบเอ้ยเอ้ยคันคันเจ็บเจ็บอะไรอย่างนี้โดนบอสโจมตีมาอีกทีจะได้ไม่ตายอะไรประมาณนั้นนะครับผมเอาเลยครับความสามารถสุดท้ายครับความสามารถในการ ไม่สิ้นสภาพการต่อสู้ครับก็คือความสามารถเดียวกับลาบูนเลยเมื่อเรา HP สูงกว่า 50% ครับและเราถูกโจมตีให้น็อกหมดสติไปเลยเนี่ยทั้งทีมโจรสลัดของเราเนี่ยเราก็จะเหลือ HP ไว้1ครับซึ่งแต่ละเลเวลของท่านี้ครับมันมีโอกาสอยู่นะมันไม่ 100% นะครับผมที่เลเวล1เนี่ยเป็นโอกาสที่น้อยมากๆในการจะติดความสามารถนี้ซึ่งบางทีเรามี HP มากกว่า 50% และเรามีความสามารถนี้อยู่ในกองโจรสลัดของเราแล้วเราโจมตีมา ตายทีมเกิดตายขึ้น มันก็มีโอกาสตายครับแต่ถ้ามันติด HP เหลือ1ขึ้นมาครับมันจะติดตลอดทั้งเกมนะนี้มีคนเขียนไว้นะครับผมก็จำมานะครับจำไม่ได้แล้วจำมาจากไหนนะครับก็ศึกษาข้อมูลมาบ้างก็จำเขามานะครับซึ่งระดับที่3เนี่ยก็จะมีโอกาสมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะแต่ก็ยังไม่ 100% นะครับซึ่งความสามารถเนี่ยผมว่า ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงจริงผมว่าใช้ลาบูนจะดูดีกว่านะครับผมดูครับถ้าสมมุติว่ามีลาบูนแล้วเรามี auto heal ให้ในทีมอะไรอย่างนี้นะครับวีวีเรา heal เบาใช่ไหมวีวีเรา heal เบาเรามี ability เพิ่มขึ้นมาครับโอ้โหเหมือนเราจะ heal แรงขึ้นอะไรประมาณนี้เราก็จะรับ damage ได้ตลอดเลยนั่นเองเราสามารถจัดทีมไม่ต้องเลือดน้อยมากเราจะจัดทีมเลือดเยอะขึ้นเพราะเรา heal แรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเราก็เลือกความสามารถให้เหมาะกับกองโจรสลัดของเราครับเราจะได้ เสริมความแข็งแกร่งได้อย่างถูกต้องนั่นเองและนั่นแหละครับผมหลังจากที่เราเรียนรู้ทั้ง ability ทั้ง 10 ชนิดไปแล้วครับเราจะมาเพิ่มพลังให้ดูครับผมจัดไปเลยนะครับผมในวันนี้ครับเป็นคิวของ Smoker แล้วนะครับ Smoker เดิมเนี่ยผมอัพนี่แน่นอนเลย By Resistance ครับได้มา 1 ระดับเองโอ้โหได้มายากมากกับ Despair Resistance ครับการต่อต้านความสามารถกับตันที่สูญเสียไปนั่นเองสูญเสียไปเสร็จครับเราจะลด turn ไปเลย3 turn นะครับเอ้ยไม่ใช่แค่ เท่าที่เรามีผมก็อยากได้ระดับ 5 นั่นแหละตัวละครมันตันที่ระดับ 5 ใช่ไหมและอีกท่าหนึ่งที่ผมเลือกมาครับกับ Charge Special ครับซึ่งผมจริงๆผมอยากได้ Slot Rare Boost มากกว่านะครับเป็นว่าผมได้ชาร์จมาก่อนผมก็แปะชาร์จไว้ก่อนผมเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนได้หลายๆคนสงสัยใช่ไหมว่า อัพ พวกความสามารถ ability ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนได้ไหมผมเลือกมาผิดอะไรประมาณนี้มันเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวจะได้เห็นกันในคลิปนี้เลยนะครับผมเพิ่มพลังไปครับ Smoker ครับผมมีโปสเตอร์อยู่ 23อ่ะจัดไปครับผม เพิ่ม 3 ก่อนแล้วกันนี่ครับ กินหัวกินหางไปก่อนจะได้เห็นชัดๆครับว่าเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ เนื่องจากว่า เลเวลของ Smoker ผมก็ max แล้วนะครับเลเวลถ้าไม่ตายก็ max แล้วนะครับ เราก็เหลือแต่เจ้าเนี่ยแหละครับ ability เหล่านี้แหละครับมาครับปลดปล่อยพลังออกมา Smoker ได้ Auto Heal ครับ ได้ skill ความสามารถกัปตันลาบูนแล้วก็ Recovery Boost เรียกว่าไม่ใช่อะไรที่เราอยากได้สักอย่างนะครับ เป็นอะไรที่ รันทดมากๆ วิธีการเปลี่ยนครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนครับ อย่างเช่น Charge Special เนี่ยไม่ชอบ อยากได้ Auto Heal เราก็ติ๊ก Charge Special ออกไปครับ แล้วก็กดไปที่ Auto Heal อย่างนี้ แล้วถ้าไม่อยากได้ Blind Resistance หรือ Despair Resistance ครับ แล้วก็เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนติ๊กเข้าติ๊กออกเงี้ยแหละครับผม ซึ่งอันไหนที่เราไม่ติ๊กเนี่ย มันจะหายไปเลยนะ อย่างเช่นนี่ครับ ผมติ๊กเหมือนเดิมหมดเลยทุกอย่าง ไอที่อัพมาใหม่ 3 อย่างเนี่ย ที่เพิ่มจากการ ปลดปล่อยตัวละครซ้ำกัน3ใบที่แล้วเนี่ย หายไปเลยนะ อ่ะ กดให้ดูครับ นี่ครับ เราก็เลือกมา 3 อย่างใช่ไหม และรอบต่อไปที่เราเพิ่มพลังครับ ไอที่เราเพิ่มไป 3 ก่อนหน้านี้ไม่มีแล้วนะ หายหมดนะครับผม เราจะเพิ่มเลเวลได้เฉพาะตัวที่เราเลือกค้างไว้ครับ ค่อนข้างยากเลยปะล่ะ โอ้โห ดูดิ 3 อันนี้ไม่มีอะไรที่เราอยากได้เลย นะครับ โคตรจะรันทดนะฮะมาดู 5 บ้าง มาดู 5 บ้าง เหมือนโอกาสจะเยอะขึ้น หรือยังไง ดวงดีหรือเปล่า ปลดปล่อยพลังออกมา ได้ Despair Resistance 2 อันครับ Slot Rare Boost 2 อันครับ โอ้โห สุดยอด จำมากนะครับผมนี่ครับ เพิ่มไปครับ เป็นระดับที่ 3 แล้วจากระดับที่ 1 ครับ และผมได้ Slot Rare Boost มาใช่ไหม ผมเปลี่ยนสิครับผม แน่นอนเลย Charge Special เนี่ยผม ยังไม่ใช้ ผมว่า Slot Rare Boost ดีกว่านะเดาเอานะครับ จริงๆมันก็อาจจะดีคนละแบบนะครับ มันต้องเลือกใช้ถูกไหม มันเลือกได้แค่3สล็อตเนี่ย เราก็เลือกให้มัน คิดว่าจะได้ใช้ที่สุดแล้วกันนะครับ ผมจัดไปเลยอ่ะผมก็เลือกแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ เจ้า Charge Special ที่ผมเคยอัพไว้2เลเวลเนี่ย มันก็จะหายไปเลยครับ มาครั้งหน้านี่คือหายไปแล้วนะครับ ไม่เชื่อดูเลยอ่ะ อัพดูครับ โอ้โห นี่เสียดาย ค่าประสบการณ์มากเลย ค่าประสบการณ์เยอะมากนะครับ Smoker มาดูกันครับ ปลดปล่อยพลังครับ มาเลย ขอ Blind Resistance รัวๆมีไหม มีขอเถอะ ไหน โอ้โห ดูโคตรจะเจ็บช้ำน้ำใจนะครับ ได้ Slot Rare Boost เพิ่มมาอีกหนึ่งระดับครับ แค่นั้นเอง <laughs> นะครับผมดูได้แต่อะไรมา Damage Reduction นะครับ Charge Special Poison Resistance Map Damage Resistance โคตรจะกากนะครับผม อันนั้นผมไม่เลือกเลยนะฮะ Charge Special นี่ก็มาแข่งกับ Slot Rare Boost เหลือเกิน เอาละครับ 10 โปสเตอร์ 10 ใบสุดท้ายครับ 10 ใบสุดท้าย เป็นยังไง สโมเกอร์จ๋า มาเลย อะไรก็ได้นะ1ใน3เนี่ยออกมาเถอะ โอ้โห ถ้ามันจะเพิ่มยากขนาดนี้ มาเลย อะไรบ้าง อือหือ Fire Resistance มาครับ สุดยอด โห นี่ถ้า Charge Special นี่เต็มไปแล้วนะ ถ้าเลือก Charge Special นี่เต็มไปแล้วนะครับผม ได้ slot rare boost มา 3 แค่นั้นเองนะครับ เนี่ยดวงมันยากมากครับ โอกาสที่เราจะได้ ability ที่เราต้องการเนี่ยมัน 1 ใน 10 ครับ แล้วมันเป็นอิสระต่อกันทั้งทุกโปสเตอร์เลยนะครับ มันจะได้ซ้ำกัน ทั้ง 5 โปสเตอร์ได้ซ้ำกันability เดียวก็ได้ แต่นั่นคือดวงดีมากแล้วมันจะออก ability ไหนก็ไม่รู้นะครับ บางคนได้แบบปลดโซ่ 4 อันเนี่ยโหโคตรอิจฉาเลย <laughs> นะครับผมดีมากๆนะครับจัดไปนะครับ 5 โปสเตอร์สุดท้ายครับ เรียกว่าสโมเกอร์จ๋าฟาร์มไม่ทันแล้วนะครับ หมดเวลาแล้ว จัดไปครับ จะได้อะไรบ้าง มาเลย เอาค้างค้างฮัลโหล มา มาเลย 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 ขอระดับ max max บ้างดิ อะไรก็ได้นะ ขอสักอย่างนะ มาครับปลดโซ่มาอีกหนึ่ง slot rare boost เต็มครับคุณผู้ชมวู้ฮู้ แน่นอนเลยนะครับผมได้ slot rare boost เต็มครับ แล้วก็ระดับของปลดโซ่แล้วก็ต้านการต้านความสามารถกัปตันครับ ระดับ 3 ทั้งคู่เลยนะครับผมนี่ 23 โปสเตอร์นะครับผม โอ้โห ได้มาแค่นี้เองนะครับ ยิ่งเรียกว่าเราอยากได้ทั้งหมดทั้ง 3 สล็อตระดับ 5 ทั้งหมดเนี่ย ต้องฟาร์มหนักกว่านี้ครับ อีก 10 ใบจะพอไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย เอาละครับ ยังไงก็ตามแต่ครับ นี่ก็เป็น sample ให้คุณผู้ชมรับชมก็แล้วกันนะครับสำหรับการเพิ่มพลังเพื่อเลือก ability ให้เหมาะสมนั่นเองสำหรับ Smoker เนี่ย ผมก็เลือก 3 อันนี้มา ไม่รู้มันเหมาะป่ะนะ ใครที่รู้เนี่ย บอกผมหน่อยนะครับผมก็ไม่รู้มันเหมาะไหมกับเจ้า เนี่ย slot rare boost นะครับผมหรือว่า heal จะเหมาะกว่า หรือว่า Charge Special จะเหมาะกว่า อันนี้ไม่มีใครบอกได้เลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันในใครรู้บอกทีนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความรู้นะครับสำหรับ ability ทั้ง 10 แบบและการเลือก ability ให้ลงสล็อตกับตัวละครที่เราต้องใช้นั่นเองนะครับผม ซึ่งมันมีอีกหลายตัวละครนะผมจะโชว์ให้ดูที่ผมเพิ่มง่ายๆก็พวกลูกจ๊อกโจรสลัดอย่างนี้นี่เลยนะครับ Skill Gunner นั่นเองเจ้าปืนใหญ่เขาควายตัวนี้ครับ ผมเลือกนี่เลยครับ Blind Resistance ระดับ 5 ครับ แล้วก็ Despair Resistance หรือการต่อต้านความสามารถกัปตันระดับ 5 เช่นกันนะครับผมตัวละครพวกนี้ drop ได้ง่ายๆตาม area พิเศษตาม area ปกตินะครับ คุณผู้ชมก็ไปล่ามาเก็บ ability ไว้ใช้ใน area ที่จำเป็นมีใครล็อกเรามีใครใบ้เรา เราจัดไปเลยมีพลปืนใหญ่แบบนี้ครับ ตัวละครหาง่ายๆเลยนะครับผมสามารถเอามาช่วยให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับคุณผู้ชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม